ครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ เอ็น เอ็ม ที เอช นะฮะ ก็จะมาสอนเปิด Garena Gas นะฮะ ให้ได้ สามครั้งติดเลยนะ นี่ครับ คุณเข้ามาถึงก็เข้ามาที่จับฉลากเลย หมุนไปเลยครับหนึ่งอย่าง ครับ แล้วก็เข้าไปที่ตั้งค่าประเทศ ไล่ไปเลยครับ เกม จับฉลาก มือถือ นี่ครับ เกมอะไรวะ แป๊บนึงนะครับ อินโดนีเซีย มีประเทศอะไรบ้างก็ไม่รู้ พอยแบงค์ พีบีไม่มีเลยครับ ไปไปไป ไปประเทศสิงคโปร์กันนะครับ สิงคโปร์ สิงคโปร์ สิงคโปร์ก็ มีแต่ฮอนเนี่ย ไปไป อย่างอื่นต่อ ประเทศอื่นๆครับ พี บี ครับ พี บี ครับ หมุน พี บี โอ้ ไม่มีอีกอะ ไป ฟิลิปปินส์ เขาเล่น พี บี กันไหมวะ ฟิลิปปินส์เนี่ย อันนี้ต้องศึกษา เอ๊บ โอ้ มีแต่ โอ แอล พอพอ ต่อกันที่ประเทศ อ่า ไปเวียดนามมาเลยครับ มา นี่ นะฮะ ไปหมุนฮอนกับเขามั่งดีกว่า เอาเป็นประเทศ ประเทศอะไรวะ อินโดนีเซีย นะครับ รู้สึกจะหลายประเทศนะครับ ฮอน โอเค หมุน ทุย ไป ไปประเทศ เปลี่ยน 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 เปลี่ยนเป็น ไม่ใช่ อ่า สิงคโปร์นะฮะ สิงคโปร์เปล่าวะ อ่าฮะ นี่ครับ อืม ไปประเทศอื่นอีก อ่า ฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์ก็มีแค่เกมเดียว ไม่มีมาเก๊า น่าจะแค่นี้แหละ โอ้ เกมอะไรวะเนี่ย มาเก๊านี่เกมอะไร โอเค ก็ประมาณนี้แหละครับ เปิดได้วันละสามครั้งนะฮะ เกิดเป็นฮอน มีไทย ไทยแล้วก็อินโดนีเซีย อินโดนีเซียแล้วก็ เอ่อ สิงคโปร์นะครับ ที่เปิดฮอนได้สามครั้ง โอเค พี บี ก็ได้แค่ครั้งเดียวนะฮะ แล้วเราก็รอต้องรออีกประมาณ แปดชั่วโมงครับ แล้วก็เลือกเป็นประเทศเดิมเลย ไทย โอเคครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ กับ เอ็น เอ็ม ที เอช นะครับผม